ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับคลิปนี้ครับ ผมสังโนครับไทยเบิงครับรถไถน้อยครับ อ่า ใส่เอ่อใส่ลอตเตอรี่ไว้นะครับบ่มีผ่านมานำนะครับ มีตั้งแต่ลอตเตอรี่นะครับ มันเป็นรถไถน้อยนะครับ มันจะเป็นแบบใดนั่นเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งนะครับ ก่อนจะไปเบิ่งนะครับจะ เบิ่งคลิปนี้แล้วนะครับ ก็กด ไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่นะครับเด้อ ครับคลิปนี้ครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งครับรถไถน้อยครับ ราคาโดนใจแท้แน่นอนครับ ไปครับ ทางร้านก็ยังพอมีรถให้เลือกอยู่นะครับนะ ไม่ว่าจะเป็นสามหกห้าสิบนะครับ สามเก้าห้าหนึ่ง นะครับ มีทุกค่ายนะครับทุกรุ่นนะครับ นี่นะครับ พระเอกคลิปนี้นะครับ สวยครับ บี หก ศูนย์ศูนย์ศูนย์นะครับ คูโบต้านะครับ มาพร้อมลอตเตอรี่นะครับ นี่ครับ ผมชี้ลองชี้มาแล้วนะครับ ชี้ดีนะครับ ท่านใดนะครับ สนใจนะครับไปแต่ไปปั้นนั่นปั้นนี่เลนนะครับ นี่ครับมีลอตเตอรี่ไม่พร้อมนะครับ หรือว่าจะไปลากนั่นลากนี่นะครับ เขา ป้าอ้อยนะครับป้ายางสินะครับได้นะครับคันนี้ เป็นเครื่อง สองสูบนะครับ นะครับ สองสูบนะครับ ถือว่าสวยอีกคันหนึ่งครับ เป็นรถน้อยนะครับ ท่านใดสนใจรถน้อยนะครับ ติดต่อมาได้ครับ หรือนะครับ สิมาเบิ่งอยู่ร้านก็ได้นะครับ ถึงเขามานะครับ มาเบิ่งได้ครับที่ร้านโชคธนัญชัยแท็กเตอร์นะครับ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ท่านใดสนใจเข้ามาเบิ่งรถได้นะครับ หรือจะโทรมาผมก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมถิ่มเบอร์ไว้นะครับ ตะมุตะมิครับ เป็นตาหักครับ ขี่ดีครับขี่ดีผมขี่เบิ่งแล้วนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้นะครับ พาเบิ่งส่ำนี้ก่อนนะครับพอหอมปากหอมคอนะครับ ยางยังเหลือๆนะครับยางหน้ายางหลังครับ ครับเอาเบิ่งส่ำนี้ก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับ ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ